สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี มายูสคาร์นะครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับนะฮะวันนี้ก็อยู่กันที่เดิมนะฮะ นี้จะมามาชมในส่วนตัวรถกระบะ แบรนด์ Ford นะครับเป็น Ford Ranger นะฮะทั้ง สี่ คันเลยนะครับ บอกได้เลยว่าทั้ง สี่ คันนี้แบบ รถสภาพกริบๆมากๆ แล้วก็เป็นรถบ้านด้วยนะฮะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถกระบะแบรนด์ Ford อยู่นะครับ ห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดเลยนะ นะครับรถสภาพสวยมากพร้อมลุยมีทั้งตัวขับ สี่ ขับ สอง นะครับ ทั้งหมดนี้จะเป็นเกียร์ออโต้หมดเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะฮะหรือว่ากำลังมองหาอยู่ก็สามารถติดต่อ มาหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หรือว่า add Line เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะฮะอ่านะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะทั้ง สี่ คันนี้เลยนะครับรายละเอียดแบบ คร่าวๆนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะฮะสามารถแคปภาพนะ add Line ส่งมาให้ผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูคันแรกคันนี้ก่อนเลยนะฮะคันนี้จะเป็นตัว Ford นะครับ ได้เป็นสีขาวนะฮะคันนี้เป็นตัว High เป็นตัว สองจุดสอง เกียร์ออโต้ Wildtrak นะฮะ ได้เป็นสีขาว อันนี้เป็นรถบ้านรถเพิ่งเข้ามานะลูกค้านะราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะฮะได้เป็นสีขาว สวยพร้อมชุดแต่งนะฮะรอบคันเลย อ่าเก็บๆแบบนี้เลยนะฮะนี่นะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนนะครับกระจังหน้านะฮะที่โดดเด่นในส่วนตัวสปอร์ตนะดูแบบโลโก้ฟอร์ดแบบชัดเจนเลยนะฮะป้ายทะเบียน สามสามหกสอง กรุงเทพมหานครนะฮะ นี่นะฮะสวยๆ รถไม่เคยมีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ บางๆเลยนะครับ รัดด้วยกับยางนะฮะ ยางจะเป็นยี่ยี่ห้อ Goodride นะฮะ ไซส์ สองหกห้า นะฮะหก สองหกห้า ห้าศูนย์ อาร์ ยี่สิบ นะฮะได้ล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะครับ เป็นของ Advance นะครับ นี่เลย Advance Engine นะครับ ยางแบบ นะปี สองพันยี่สิบสอง นะช่วงล่างก็จะเป็นโช้ค Profender นะฮะ นี่นะครับ Profender แบบสี สีต้นเลยนะครับ สวยๆเลยนะฮะ อ่านะครับ แค่ชุดแต่งก็ นะปาไปแบบหลายบาทแล้วนะครับ แล้วก็บันไดข้างเดิมๆนะโลโก้สติ๊กเกอร์ Wildtrak ติดมาให้แล้ว นะครับกระจกก็จะเป็นพับปรับไฟฟ้านะฮะสีเทานะครับกุญแจจะเป็นรีโมทแบบนี้เลยนะฮะ ก็เปิดจะเป็นสีเทาแบบนี้นะครับ มีในส่วน roof rack มาให้นะครับ roof rack มาให้เรียบร้อยนะฮะ นี่นะฮะในส่วนตัวรถสวยนะ ด้านหลังมี roll bar มาให้ด้วยนี่นะฮะ roll bar มีฝาปิดนะครับ นี่นะฮะช่วงล่าง สนใจติดต่อนะฮะสอบถามรายละเอียดได้เลยนะฮะต่อสอบถามรายละเอียดได้เลยนะสำหรับคันนี้ สวยมากมีเซ็นเซอร์มีกล้องถอยหลังนะฮะ นี่เลยนะฮะสวยๆราคาน่าจับต้องนะครับ แล้วก็ ช่วงล่างดูลูกค้า นะครับ นี่นะฮะโช้คต่างๆ ช่วงล่างแบบเดิมๆเลย กล้องถอยหลังอ่ะมาดู ส่วนตัวภายในนะครับ ภายในก็จะได้เป็นเบาะนะฮะเบาะหนังนะ เดินด้านสีส้มแบบนี้นะครับ สวยๆนะฮะสวยๆอ่านี่เลยนะครับ ด้านบนนะครับก็จะเป็นสีดำแบบนี้ นี่นะฮะ พวงมาลัย multifunction cruise control นะฮะมีครบเลย นะตรงนี้ option ฟังก์ชันแบบจัดเต็มนะจัดเต็มเลยนะฮะลูกค้า นี่เบาะก็จะเป็นแบบ manual อยู่นะครับ อ่าในส่วนตัวพวงมาลัยเดิมๆนะครับ ไม่แบบหุ้มใหม่นะ เป็นพวงมาลัยเดิมๆเลย นะฮะ นี่นะครับ เครื่องเสียงนะเดิมจากโรงงานนะครับผมแอร์ ตัวนี้จะเป็นตัวขับสองนะครับ เป็นตัวขับสองนะครับ ตัวนี้จะมีตัวแอร์นะครับคุมจากหน้าจอนะฮะ climate climate ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่แล้วก็จะเป็นแอร์ออโต้แบบนี้ นะไมล์แสนกว่าโลนะฮะตัวนี้ไมล์แสนกว่าโลนะครับ ได้เป็นสีขาวนะครับ เดี๋ยวขอดูปีหน่อยปีอะไร นะเดี๋ยวขออนุญาตไปฝั่งนู้นนะครับ ดูสำเนาหน่อยนะฮะ นะได้เป็นสีขาวคันนี้ สวยนะ แต่งมาให้เรียบร้อยลูกค้าไม่ต้องเอาไปทำอะไรแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวนะฮะ Ford Ranger คันนี้นะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะฮะสามารถขับได้เลยนะฮะขับได้เลยนะครับพร้อมใช้เลย คันนี้จะเป็นรถปี สองพันสิบหก นะฮะ ปี สองพันสิบหก เลยนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า เครื่องยนต์ สองจุดสอง นะครับ อ่า นะฮะ ใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ นะ Ford Ranger Wildtrak คันแรกปี สิบหก นะฮะ เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง เกียร์ออโต้นะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท อ่ะ มาดูคันที่สอง คันนี้จะได้เป็นสีเทานะฮะ เป็น Ford Ranger นะครับ Wildtrak เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นสีเทาโหวันนี้มาแบบสีขาว สีเทา สีส้มนะครับ แล้วก็สีดำ ตัวนี้ก็ เป็นเกียร์ออโต้เหมือนกันนะครับ เกียร์ออโต้สำหรับที่แบบ ชอบแบบแต่งนะฮะ แบบ standard แต่งแบบดูแบบเรียบๆ ก็แนะนำคันนี้นะ คันนี้จะเป็น ปีนะฮะ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ปี สองพันสิบเก้า ไมล์ เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ นะ เป็นตัว สองจุดศูนย์ แอล นะครับ นะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ได้เป็นสีเทานะครับ ตัวรถลำดับที่สองนะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสามพัน ตัวนี้นะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสามพัน ลูกค้า ดูดิ โห หล่อ หล่อมาก นะครับ เจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ปี สิบเก้า ไมล์ หลักหมื่นนะฮะ นี่สีเทา สวยนะ ตัวรถก็จะได้เป็นยางยี่ห้อ นันกันนะฮะ นี่นะ นะครับ เป็นตัว ยางปี สองพันสิบเก้า นะฮะ ไซส์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า อาร์ สิบหก นะครับ เป็นนะฮะล้อแม็กเลนะครับดีเลยนะฮะ ช่วงลงช่วงล่าง อันนี้จะไปเป็นช่วงล่างเดิมๆนะครับ มาร์กโรงงานอยู่ครบ นี่นะฮะสติ๊กเกอร์ Wildtrak ติดมาให้ครบ อ่าอ่ะมาดูกัน ภายในก็ตัวนี้จะได้เป็น Push Start นะครับ เป็น อ่าเบาะไฟฟ้านะฮะ เป็นเบาะไฟฟ้าเป็น Push Start พวงมาลัย Multifunction Cruise Control นะฮะ เกียร์ออโต้นะครับ เป็น Push Start ตัวนี้ มีกระจกนะตัดแสงมาให้ ภายในก็จะไปเป็นแบบ คุมโทนนะฮะ โทนสีดำ นี่เลยนะฮะ สวยๆ อ่า ถ้าสนใจก็ แวะเข้ามาชมเข้ามาทดลองขับกันได้เลยนะครับ มี sport bar มาให้ด้วย นี่นะฮะ มีกล้องถอยหลังมาให้ มีเซ็นเซอร์มาให้ นะครับ นี่นะฮะ สวยๆนะสี บรอนซ์นะฮะ สีบรอนซ์หรือว่าสีเทานะครับ ปี สองพันสิบเก้า เจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อ่าอ่ะมาดูอันที่ สาม ตัวนี้จะเป็นตัวรุ่นพี่เลยนะฮะ อ่า เป็นตัว Ford Ranger Wildtrak สามจุดสอง นะครับ ขับ สี่ ได้เป็นสีส้มนะ เป็นสีส้ม สามจุดสอง นะ ตัวเครื่องยนต์แบบพร้อมลุย นะครับ พร้อมลุยเลยนะฮะ ขึ้นห้วยลงเขาอะไรต่างๆ ได้หมดเลย ตัวนี้นะครับจะเป็น สามจุดสอง Wildtrak สี่คูณสี่ ปี สองพันสิบเจ็ด ไมล์เก้าหมื่นสองพัน นะฮะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสามพัน ลูกค้านะครับ ราคาก็ ไม่แรงนะ ถือว่าไม่แรงนะ ราคาเพียง หกแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น นะ ลูกค้าจะได้แบบปี สองพันสิบเจ็ด แล้วก็ได้เป็นตัวเครื่องยนต์ สามพันสองร้อย ได้ขับ สี่ อีก เนี่ย อันนี้คือสภาพเดิมๆนะฮะ สภาพเดิมเลย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนนะฮะ มีเซ็นเซอร์มาให้สี่จุด นะฮะ ล้อมิชลิน ยางมิชลินล้อเดิมนะ ตัวเครื่องยนต์ดีเซล นะฮะ ได้เป็นตัวสติ๊กเกอร์ Ranger นะฮะ นะ ลายแบบลุยลายออฟโรดแบบนี้ นะยางมิชลินนะครับ นี่เลย ยางปี สองพันสิบเจ็ด มากับตัวรถนะ ช่วงล่างก็สเต็ปเดิมนะฮะ นี่สเต็ปเดิมโรงงานนะครับ บันไดข้างเดิมๆ นี่นะฮะ เกียร์ออโต้หก สปีด ภายในก็จะได้เป็น คือในส่วนของตัว Ford เนี่ย ภายในเขาจะคุมโทนเป็นสีส้มตัดแดง เอ้ยตัดดำนะแบบนี้เลย ตัวนี้ยังเป็นกุญแจรีโมท กุญแจรีโมทแบบไข นะครับ เกียร์ออโต้พวงมาลัย multifunction นะครับ นี่นะฮะ เกียร์ เกียร์ four นะครับ เกียร์ออโต้แบบนี้ สวยๆ นะฮะ แบบนี้เลย อ่า นะครับ แล้วก็ด้านหลัง สวยนะ ก็ค่อนข้างสวยเลยแหละนะตัวนี้นะครับ บางๆนะครับ เป็นตัวสติกเกอร์สีดำด้านนะฮะ ตัดกับสีส้มได้ดูแบบสวยงามเลย นี่เลยนะ นี่นะครับ นะสามคันดูดิ สวยลูกค้า สวยมากนะครับ อ่ะ มาดูคันสุดท้าย ตัวนี้ก็จะเป็นตัว สองจุดศูนย์ นะครับ Bi-Turbo นะครับ ตัวขับสี่นะ Bi-Turbo นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Bi-Turbo นะครับนะสีดำรู้สึกว่าเป็นปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับนะเป็นตัวเครื่องดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ นะฮะ อันนี้ก็เป็นรถบ้านเหมือนกันนะฮะ ป้ายทะเบียนสวยด้วย เก้าเก้าหกสาม นี่ราคาจะอยู่ประมาณ เจ็ดแปด แสนนี่แหละนะฮะ ก็ลูกค้าสนใจก็ติดต่อนะครับ ติดต่อมาคุยกันก่อนได้เลย ติดต่อมาคุยกันก่อนได้นะครับ นี่นะครับนะขอดูปีหน่อย ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวดูสำเนา ตัวนี้ก็จะได้เป็น Push Start นะครับพวงมาลัย multifunction cruise control นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ นี่ครับสี่นะ นี่เบาะไฟฟ้านะครับ รายละเอียดภายในนอกเนี่ยคือได้เดิมนะฮะลูกค้าได้เดิมมากนะครับ นี่นะฮะแล้วก็ด้านหลัง มีที่ชาร์จแบตต่างๆ อยู่ครบเลย นี่มี roll bar มีต่างๆ ครบทุกอย่าง มีกล้องถอยหลังนะครับ สวยๆ อ่า นี่นะฮะ นี่มีสมุดนะครับ อยู่ครบสมุดนะ ตัวตัวรถ อ่า ตัวนี้จะเป็น สองพันยี่สิบ นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นี่เลยลูกค้า ปี สองพันยี่สิบ นะฮะ นี่ปี สองพันยี่สิบ ตัวนี้โหแรงม้า สองร้อยสิบสาม แรงม้านะฮะ อ่า ตัวนี้ สองร้อยสิบสาม แรงม้านะครับ ก็ใครสนใจนะฮะ ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ รถเพิ่งเข้ามานะฮะ ทั้ง สี่ คันนะครับ สวยๆ เดิมๆ รถบ้านหมดเลยนะครับ รถบ้านหมดเลยทั้ง สี่ คันนะครับ สนใจนะฮะ ติดต่อพูดคุยกันก่อนได้เลยนะ คันแรกนี้แบบได้ชุดแต่งจัดเต็มเลยนะ ล้อตัวโช้ค Profender นะครับ นี่นะฮะ Ford Ranger นะครับ เป็นตัว Wildtrak นะฮะ ทั้ง สี่ คันเลยนะสนใจคันไหนชอบคันไหนก็ติดต่อนะฮะ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ ได้เลยนะครับ หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ก็ขอฝากด้วยสำหรับนะ Ford Ranger ทั้ง สี่ คันนี้นะครับนะบอกได้เลยว่านะครับลูกค้าได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับคุ้มแน่นอนนะฮะเรามีรับประกันในส่วนหลังการขายได้อีกนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมมาอิสคาก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ